อานิสงส์กฐิน ตอนที่5บาตรและจีวรอันเป็นทิพย์ และเครื่องประดับมหาลดาประสาท อานิสงส์ของการทอดกฐินนั้น มีมากมายไม่อาจจะประมาณได้ นอกจากจะส่งผลให้ผู้ทอดถวาย ประสบความสุขความเจริญในชาติปัจจุบันแล้ว ผลบุญ ยังจะส่งให้ได้รับความร่าเริงบันเทิงใจ ในสุคติโลกสวรรค์อีก จากนั้น อานิสงส์ก็จะยังส่งไปถึงในภพชาติต่อๆไป เมื่อบารมีเต็มเปี่ยม ก็จะทำให้ได้สมบัติพิเศษคือ ถ้าเกิดเป็นชาย ในคราวที่ออกบวช อัฐบริขารคือบาตรและผ้าไตรจีวรอันเป็นทิพย์ ก็จะเกิดขึ้น ส่วนท่านที่เป็นสตรี เมื่อบารมีเต็มเปี่ยม เครื่องประดับมหาลดาประสาท ซึ่งมีมูลค่าถึง9 โกฏ ก็จะเกิดขึ้น ให้ได้ใช้ประดับกาย ในฤดูการทอดกฐิน ซึ่งมีระยะเวลาสั้นๆเพียง1 เดือน หลังจากพระภิกษุท่านออกพรรษาแล้ว เป็นเวลาที่ท่านต้องการให้ผู้มีบุญทั้งหลาย มาทอดกฐินกัน เมื่อผู้รับกับผู้ให้ตรงกัน ย่อมเกิดบุญมหาศาล จึงขอเรียนเชิญท่านทั้งหลาย มาทำบุญทอดกฐินกันเถิด ส่วนลักษณะแห่งการบังเกิดขึ้นของอัฐบริขารอันเป็นทิพย์นั้น สำหรับบุคคลที่ได้ฟังธรรมจากพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และได้บรรลุธรรมเป็นพระโสดาบัน หรือคุณธรรมอื่นที่สูงกว่านี้ แต่ยังไม่ถึงอรหัตผล และมีบุญจากการถวายบาตรและจีวร มาพอสมควร จะได้รับการประทานการบวช แบบเอหิภิกขุอุปสัมปทา ขณะที่ได้รับการประทานการบวชนั้น จีวรซึ่งสำเร็จด้วยบุญญฤทธิ์ ก็จะเกิดขึ้นในวงแขน แต่ร่างกายนั้น ยังไม่ได้เปลี่ยนแปลงไป เมื่อจีวรทิพย์เกิดขึ้นแล้ว อุบาสกท่านนี้ ก็จะต้องได้รับการปลงผม และนุ่งห่มสบงจีวรในภายหลัง ก็เป็นอันว่า ได้สำเร็จขั้นตอนในการบวช ส่วนบุคคลที่ได้ฟังธรรมจากพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แล้วได้บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ และมีบุญที่ได้ถวายบาตรและจีวร มามากในกาลก่อน จะได้รับการประทานการบวช แบบเอหิภิกขุอุปสัมปทา ขณะที่ได้รับประทานการบวชนั้น ด้วยอำนาจบุญญฤทธิ์ จะก่อให้เกิดความสว่างขึ้นครอบคลุม ร่างกายก็ค่อยๆสว่างขึ้น มีองค์พระขนาดใหญ่20 วาคลุมกาย ในที่สุด ก็กลายเพศจากคฤหัสถ์ มาเป็นเพศบรรพชิต มีจีวรอันเป็นทิพย์ ซึ่งเกิดด้วยบุญญฤทธิ์ สวมใส่แทนชุดฆราวาส สะพายบาตร เส้นผมบนศีรษะก็เป็นเช่นเดียวกับพระเถระ ที่ได้บวชมานาน เมื่อร่างกายได้แปลเปลี่ยนไปเป็นบรรพชิตเรียบร้อยแล้ว ก็เป็นอันเสร็จสิ้นการบวช ไม่ต้องปลงผมปลงหนวด ไม่ต้องแสวงหาพระอุปัชฌาย์และคู่สวดแต่อย่างใดอีก สำหรับผู้ที่เป็นสตรีนั้น ครั้นได้สั่งสมบุญทอดกฐิน ได้เคยถวายบาตรและจีวรมาเป็นอันมากแล้ว เมื่อบุญเต็มส่วน ก็จะได้เครื่องประดับมหาลดาปราสาท อันเป็นเครื่องประดับที่สูงค่า ไม่ได้เกิดแก่บุคคลทั่วไป แต่เป็นเครื่องประดับที่เกิดเฉพาะเจาะจง เพื่อบุคคลที่มีบุญญาธิการ ได้ประกอบเหตุเอาไว้ในอดีต คือได้เคยถวายผ้าไตรจีวรแด่หมู่สงฆ์ไว้เป็นอันมากมาก่อน ดังเช่นในยุคของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราพระองค์ปัจจุบัน มีสตรีมีบุญมาก ที่ได้ครอบครองเครื่องประดับมหาลดาปราสาทนี้ อยู่เพียง3ท่าน หนึ่งในจำนวนนั้นคือนางวิสาขามหาอุบาสิกา ผู้ซึ่งเป็นยอดแห่งอุบาสิกา ผู้เลิศกว่าสตรีนางใด ในการสนับสนุนค้ำจุนพระพุทธศาสนา และพระภิกษุสงฆ์ ในครั้งนั้น ท่านธนัญชัยเศรษฐี บิดาของนางวิสาขา ได้สั่งให้ช่างฝีมือดี500คน ช่วยกันทำเครื่องประดับมหาลดาปราสาทขึ้น เพื่อให้เป็นของขวัญวันแต่งงาน แก่นางวิสาขาผู้เป็นบุตรสาว โดยใช้เวลาถึง4 เดือน เครื่องประดับนี้จึงเสร็จสมบูรณ์ เป็นเครื่องประดับมหาลดาปราสาท ที่มีความวิจิตรพิสดารและงดงามยิ่งนัก ส่วนประกอบทั้งหมด ทำด้วยทองคำ เงิน เพชร แก้วมุกดา แก้วมณี แก้วประพาน และรัตนชาติจำนวนมาก และการทำชุดเครื่องประดับนี้ ก็มิได้ใช้เส้นด้ายอย่างที่ใช้กัน แต่ใช้ทองคำบริสุทธิ์ รีดเป็นเส้นด้าย เพื่อร้อยเย็บ และถักทอรัตนชาติทุกชิ้นส่วนเข้าด้วยกัน เครื่องประดับมหาลดาปราสาทนี้เมื่อสวมแล้ว จะคลุมตั้งแต่ศีรษะ ยาวลงมาจรดหลังเท้า ในส่วนที่สวมศีรษะ จะทำเป็นนกยูงรำแพน มีขนซึ่งทำด้วยทองคำพันขน มองดูประหนึ่งนกยูง กำลังยืนรำแพนอยู่บนยอดเขา ไล่ลงมาตั้งแต่ศีรษะ จรดหลังเท้า เป็นสายทองประดับรัตนชาติชนิดต่างๆมีแววขนนกยูงอยู่ที่ปลายแต่ละช่วง นอกจากนี้ ยังมีแหวนรูปนกยูง พร้อมด้วยแหวนบริวารอีกข้างละ4 วง ต่างหู2 ข้าง สร้อยคอ1 เส้น ปลอกรัดต้นแขน เข็มขัด และรองเท้า ซึ่งล้วนแต่ทำด้วยทองคำประดับรัตนชาติทั้งสิ้น เหตุที่ทำให้นางได้เครื่องประดับมหาลดาปราสาทนั้น ก็ด้วยผลบุญที่นางเคยสั่งสมไว้หลายยุคหลายสมัย และมีบุญใหญ่ ที่สั่งสมเป็นพิเศษ ในพุทธันดรที่ผ่านมา ซึ่งตรงกับสมัยของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระนามว่า กัสสปะ ในครั้งนั้น นางวิสาขา ได้บังเกิดเป็นพระราชธิดาองค์สุดท้าย ของพระเจ้ากิกิ มีนามว่า สังฆทาสี นางเป็นผู้มีศรัทธาในพระรัตนตรัยอย่างยิ่ง ได้ถวายผ้าไตรจีวร พร้อมด้วยด้ายและเข็ม แด่พระภิกษุสงฆ์ 20,000 รูป โดยมีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นประมุข นางได้ถวายด้วยมือตนเอง และถวายด้วยจิตอันเลื่อมใส ด้วยเหตุแห่งมหาทานครั้งนี้ จึงทำให้นางได้เครื่องประดับมหาลดาปราสาทอันสูงค่า ซึ่งเป็นเครื่องประดับของสตรีผู้มีบุญญาธิการเท่านั้น เราจะเห็นว่า บุญกฐินนั้น มีอานิสงส์มากมายมหาศาล ทำให้ได้รับการอุปสมบท ด้วยเอหิภิกขุอุปสัมปทา และได้เครื่องอัฐบริขารเป็นทิพย์อันสูงสุด ถ้าหากเป็นฝ่ายหญิง ก็จะได้เครื่องประดับมหาลดาปราสาทอันเลอค่า ในฤดูกาลกฐินปีนี้ จึงขอเชิญท่านทั้งหลาย มาทำบุญทอดกฐินกันเถิด โดยที่วัดพระธรรมกาย จะทอดถวายในวันอาทิตย์ต้นเดือนพฤศจิกายน ดังนั้น จึงขอเรียนเชิญท่านผู้มีบุญทั้งหลาย มาร่วมพิธีบุญใหญ่ในครั้งนี้ โดยพร้อมเพรียงกัน